เคารพพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทั้งหมดตรง ขอเรียนเชิญพลเอกเดชาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ถวายความรักหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเปิดกรวยดอกไม้
ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกเดชาเหมกระศรี นายกสมาคมกีฬาจักรยานที่นี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติสมอีกวาระหนึ่ง ในสุภวาระอันเป็นมงคล ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระสยามเทวาธิราช ขอถวายพระพรชัยมงคล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญด้วยจตุรหลายทั้งปวง ทรงพระเกษมสำราญ พระชนมายุยิ่งยืน
เอาขึ้นไหมครับ เดี๋ยวไปชุ่มก่อน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ
มหาดเล็กติดตามเนี่ยก็คือ เจษฎา บังคมทูล ด้วยครับ เราก็บอกทรงทอดพระเนตรแล้วครับ มีพระเยี่ยมมากครับ นี่คือกระแสรับสั่ง ผมถึงต้องมาทำพิธีตรงนี้ และเดี๋ยวจะส่งภาพเข้าไปให้เห็นว่าเรา BMX อย่างไร ก็ขอให้ภาคภูมิใจต้องแก้เรื่องการปัสสาวะ แก้ไขหาวิธี หรือไม่ได้เป็นนะ
กินกาแฟครับกินกาแฟปาท่องโก๋ครับ
การกาแฟปาท่องโก๋